ทางไหนฝนตกบ้างครับ รถเลยไม่ไม่ติดเนาะวันนี้ถ้าอย่างนั้นเขาจะติดแล้วครับวันนี้ เพราะว่าฝนตกครับผม สำหรับใครไปไหนมา ฝั่งข้างหน้านี้น่าจะไม่ ไม่ได้หยุดเอ้ยไม่ได้หยุดน่าจะหยุดครับผม ครับผม ไม่ได้สนใจ ตกแบบยังไงอะแดดออกด้วยครับผม ครึมๆเนาะแดดออกครับผม ไปตั้งลำเพื่อที่จะยูเทิร์นข้างหน้าครับผม ทุกวันครับเจ้านี้ ตกแป๊บเดียวครับผมน้ำหลากเลยจ้า นี่นะครับผมดูแต่ท่อน้ำไหลลงแล้วครับผมกับบรรยากาศแบบเดิมๆอีกแล้วเนาะครับผมเพราะว่าฝนตก เมื่อวานรถติดหนักครับผมเขายังถอยเฉยเลยคนอื่นเขาบีบแตรเขาก็ไม่ได้สนใจครับผม ฝั่งข้างหน้านี้น่าจะไม่ ไม่ได้หยุดเอ้ยไม่ได้หยุดน่าจะหยุดครับผม ทางไหนฝนตกบ้างเนาะรายงานตัวหน่อยครับผม ชิวๆเลยครับนี่ สวัสดีจ้า ลมอย่างแรงแล้วครับผมทางนี้ สวัสดีจ้า ลมอย่างแรงแล้วครับผมทางนี้ ฝั่งข้างหน้านี้น่าจะไม่ ไม่ได้หยุดเอ้ยไม่ได้หยุดน่าจะหยุดครับผม ตกแบบยังไงอะแดดออกด้วยครับผม ครึมๆเนาะแดดออกครับผม รถเลยไม่ไม่ติดเนาะวันนี้ถ้าอย่างนั้นเขาจะติดแล้วครับวันนี้ เพราะว่าฝนตกครับผม สำหรับใครไปไหนมา ดูครับผม ดีนะครับผมวันนี้หน้าก่อสร้าง ฝั่งข้างหน้านี้น่าจะไม่ ไม่ได้หยุดเอ้ยไม่ได้หยุดน่าจะหยุดครับผม เมื่อวานรถติดหนักครับผมเขายังถอยเฉยเลยคนอื่นเขาบีบแตรเขาก็ไม่ได้สนใจครับผม จากจากมาแล้ว ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆเนาะครับผมไหนก็เดินทางปลอดภัยเนาะครับผม ฝนตกก็ขับรถเบาๆลงน้อย ขอให้ทุก ตกแบบยังไงอะแดดออกด้วยครับผม ครึมๆเนาะแดดออกครับผม นี่ครับผมท่วมแล้ว ไหลจ้าจ้า สวัสดีจ้า ลงอย่างแรงแล้วครับผมทางนี้ อืมดูครับผม ดีนะครับผมวันนี้หน้าก่อสร้าง นี่ครับผมท่วมแล้ว ไหลจ้าจ้า ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพครับผม คันนี้ก็เจ้าประจำครับผม ถอยทุกวันรถติดขนาดไหนก็ถอยครับ ครับผม ไม่ได้สนใจ กฎจราจรอะไรใดๆทั้งสิ้นครับผม ถอยอย่างเดียว เพราะว่าเขาจะถอยไป ก็มาพบ ถอยเพื่อให้ตัวเองสบายครับผมแต่คนอื่นเขาลำบากเนาะ ทางไหนฝนตกบ้างครับอืมดูครับผม ดีนะครับผมวันนี้หน้าก่อสร้าง ครับผม วันนี้ก็ไปตั้งลำเพื่อที่จะยูเทิร์นข้างหน้าครับผม ทุกวันครับเจ้านี้ นี่ครับผมท่วมแล้ว ไหลจ้าจ้า ก็มาพบ ถอยเพื่อให้ตัวเองสบายครับผมแต่คนอื่นเขาลำบากเนาะ ทางไหนฝนตกบ้างครับ รถเลยไม่ไม่ติดเนาะวันนี้ถ้าอย่างนั้นเขาจะติดแล้วครับวันนี้ เพราะว่าฝนตกครับผม สำหรับใครไปไหนมา ครับผม วันนี้ก็งานเมื่อวานรถติดหนักครับผมเขายังถอยเฉยเลยคนอื่นเขาบีบแตรเขาก็ไม่ได้สนใจครับผม ตกแป๊บเดียวครับผมน้ำหลากเลยจ้า นี่นะครับผมดูแต่ท่อน้ำไหลลงแล้วครับผม กฎจราจรอะไรใดๆทั้งสิ้นครับผม ถอยอย่างเดียว เพราะว่าเขาจะถอยไป ถอยเพื่อให้ตัวเองสบายครับผมแต่คนอื่นเขาลำบากเนาะ ทางไหนฝนตกบ้างครับ สวัสดีจ้า ลงอย่างแรงแล้วครับผมทางนี้ กฎจราจรอะไรใดๆทั้งสิ้นครับผม ถอยอย่างเดียว เพราะว่าเขาจะถอยไป ฝั่งข้างหน้านี้น่าจะไม่ ไม่ได้หยุดเอ้ยไม่ได้หยุดน่าจะหยุดครับผม ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพครับผม คันนี้ก็เจ้าประจำครับผม ถอยทุกวันรถติดขนาดไหนก็ถอยครับกฎจราจรอะไรใดๆทั้งสิ้นครับผม ถอยอย่างเดียว เพราะว่าเขาจะถอยไป ตกแบบยังไงอะแดดออกด้วยครับผม ครึมๆเนาะแดดออกครับผม ก็มาพบไหนก็เดินทางปลอดภัยเนาะครับผม ฝนตกก็ขับรถเบาๆลงน้อย ขอให้ทุก จ้าจ้ามาแล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆเนาะครับผม สวัสดีจ้า ลงอย่างแรงแล้วครับผมทางนี้ ไหนก็เดินทางปลอดภัยเนาะครับผม ฝนตกก็ขับรถเบาๆลงน้อย ขอให้ไปตั้งลำเพื่อที่จะยูเทิร์นข้างหน้าครับผม ทุกวันครับเจ้านี้ ตกแบบยังไงอะแดดออกด้วยครับผม ครึมๆเนาะแดดออกครับผม ไหนก็เดินทางปลอดภัยเนาะครับผม ฝนตกก็ขับรถเบาๆลงน้อย ขอให้ติดกับบรรยากาศแบบเดิมๆอีกแล้วเนาะครับผมเพราะว่าฝนตก จ้ามาแล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆเนาะครับผม ตกแป๊บเดียวครับผมน้ำหลากเลยจ้า นี่นะครับผมดูแต่ท่อน้ำไหลลงแล้วครับผมงานเมื่อวานรถติดหนักครับผมเขายังถอยเฉยเลยคนอื่นเขาบีบแตรเขาก็ไม่ได้สนใจครับผม ไหนก็เดินทางปลอดภัยเนาะครับผม ฝนตกก็ ขับรถเบาๆลงน้อย ขอให้ติด ตกแป๊บเดียวครับผมน้ำหลากเลยจ้า นี่นะครับผมดูแต่ท่อน้ำไหลลงแล้วครับผมกับบรรยากาศแบบเดิมๆอีกแล้วเนาะครับผมเพราะว่าฝนตก กับบรรยากาศแบบเดิมๆอีกแล้วเนาะครับผมเพราะว่าฝนตก ไหนก็เดินทางปลอดภัยเนาะครับผม ฝนตกก็ ขับ